ค่ะวันนี้ก็มารับรถที่วิสารออโต้คาร์นะคะ มารับรถกับพี่กระแตค่ะ ค่ะ ใครสนใจออกรถก็มาออกกับพี่กระแตได้นะคะ พี่กระแตดีมากบริการดีทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารช่วยประสานงานทุกอย่าง ช่วยเราช่วยทุกอย่างอะค่ะ จนถึงเราได้มารับรถวันนี้ค่ะ พี่กระแตบริการประทับใจมาก ถ้าใครสนใจก็มาวิสารออโต้คาร์นะคะ บริการดีทุกอย่างเลยค่ะ ค่ะ ถ้าใครสนใจอยากจะออกรถ เราแนะนำให้มาวิสารออโต้คาร์นะคะ บริการดีทุกอย่างรถเยอะเรา confirm ได้ เพราะวันนี้เราก็มารับรถแล้วเราได้รถของเรา เชิญชวนมาค่ะวิสารออโต้คาร์ค่ะรถมากมายมีให้เลือก เชิญทุกคนนะคะ วิสารออโต้คาร์เยี่ยมค่ะ